ก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่ร้อนๆ กับแคบหมูกรอบๆ ครับ นี่ครับ ผักชีต้นหนุ่มๆ เลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่เนาะ
ใช่
กับแคบหมูกรอบๆ นะครับ ก็นี่ครับผักชี สวยมากเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
ก่อนกินแลงพากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ มากินด้วยกันครับ นี่ครับ วันนี้ใส่เสื้อไทยใหญ่มานะครับ
ธงชาติ
ธงชาติไทยใหญ่นะครับ นี่ก็
สีเหลือง สีเขียว
ใช่ครับ เหลือง เขียว เหลืองนะครับ ธงชาติไทยใหญ่นะครับ มากินกันเลยครับ กินก๋วยเตี๋ยวทำกินเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่ครับ
ชามใหญ่มากเลยนะคะ
ร้อนๆ ครับ กินกันนะครับ
มันลืมใส่พริกไทยดำนะคะ ใส่พริกไทยป่น พริกไทยดำ
นี่ครับ
เพิ่มความหอม
หอม หอม สุดยอดมากครับ
เส้นมันจะไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
แลงเขากินเส้นขนมจีนนะคะ เพราะว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่ มัน
เหลือนิด เหลือแค่
ชามเดียวเนาะ แต่ว่าเครื่องปรุงมันเหมือนกัน ต่างกันแค่เส้นมันนะคะ แคบหมูก็ซื้อมาทอดเองเนาะ
ใช่ครับ
นานๆ ทีกินอร่อยดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่ เส้นมันจะลื่นนิดนึง ใส่งาคั่วด้วย หอมมากเลยนะคะ กระเทียมเจียว พริกป่นเยอะๆ ผักชีสวยมาก ซื้อมาจากร้านไทยใหญ่
20 บาทแล้วเยอะเนาะ สวยก็สวยครับ ต้องจุดจิ้นเนี่ย ผักชีนี่ต้องนมแค่กินครับ แพงมาก
ต้นละ 10 บาท
แพงจริงๆ นะตอนนี้ สู้ๆ กันไปครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันครับ ไม่ว่าอะไรครับ เหมือนกันทุกประเทศครับ ของเนาะ แพงเหมือนกันหมดครับ อยู่ที่บ้านนี่ถ้าแบบไม่รีบมากก็เดินทางหรอกครับ <laughs> เพราะว่าค่าน้ำมันรถแพงมากครับ <coughs> แพงไม่ว่าเร็วเขาจะไม่ขายให้แล้วเนาะ เขาบอกว่าจะไม่ขายให้แล้วครับ
ทำไร่ทำสวนก็ลำบากเนาะ
ใช่ครับ จะกลับไปเป็นสมัยตอนยังเด็กๆ แล้ว ตอนยังเด็กๆ นะ ไปไหนไม่ว่าใกล้หรือไกล เดินทางเหรอครับ ไม่มีรถ ทำไร่ทำสวนก็ใช้ควาย ใช้ควาย ตัดไม้ตัดอะไรก็มีดอิโต้ครับตอนนั้น ตอนยังเด็กๆ ตอนนี้ตัดไม้ก็เขาใช้เครื่องจักรนะ อะไรอะไรก็ใช้เครื่องจักรนะครับ
มอเตอร์ไซค์ก็แพง รถก็แพงเนาะ น้ำมันก็แพง ต้องเดิน ไปไหนก็เดิน
แต่ดีเนาะ เดินนะ มันได้สุขภาพดี เหมือนเราออกกำลังกายเนาะ เหงื่อเราก็ออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดินไปคุยไปเนาะ
ใช่ครับ
ครับ เดินหลายๆ คน
แต่ว่ายังกลับบ้านไปครั้งนี้ เดินไปหาสัญญาณโทรศัพท์ เดินแบบว่าเดินคนเดียวครับ แดดก็ร้อนร้อน กลับมานี่ สุดยอดจริงๆ นะครับ เมื่อยขา แล้วก็เหมือนแบบว่าเจ็บท้องเลยนะ มันแดดร้อนแล้วก็แบบมันแบบขึ้นภูเขานิดๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มันร้อนจริงๆ ครับเนาะ เดินไปหาสัญญาณโทรศัพท์ เพราะว่าที่บ้านยังไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ครับ ถามว่าแลงอยู่ในภูเขาเหรอ ไม่ใช่ครับ แต่ยังทำไมไม่รู้ แต่ว่าถ้าเป็นโทรศัพท์บ้านก็มีอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นมือถืออะไรเงี้ย มันไม่มีครับ อยากจะเล่นอินเทอร์เน็ตก็ต้องออกไปนอกบ้านครับ นอกหมู่บ้าน แต่ถ้าไปกันหลายๆ คนก็สนุกดีครับ <laughs> เดินไปคุยไป แต่นี่ยังเดินคนเดียวเพราะว่าไปหาสัญญาณโทรศัพท์ อร่อยมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ